rho G H หนึ่งบวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสองอะไรครับ rho V หนึ่งกำลังสองบวกด้วย P หนึ่งใช่ไหมเท่ากับ rho G H สองบวกเศษหนึ่งส่วนสอง rho V สองกำลังสอง นะบวกด้วย P สอง ไอตัวเนี้ยไปฝึกนะไปฝึกสมการนี้เยอะๆจดสมการไปด้วยนะเดี๋ยวกลับบ้านไปหาไม่เจอพี่บอกเรื่องอะไรวะอะไรเงี้ยนะ นะอ้าวอันนี้คือเรื่องของไหล อื่นๆถ้าเป็นอื่นๆในส่วนของแก๊สและความร้อนนะครับให้ไปอ่านให้ไปอ่านเกี่ยวกับเรื่องของพลังงาน พลังงาน นะเชื้อเพลิง นะแล้วก็ไปเรื่องของพลังงานทดแทนเยอะๆแต่พวกนี้เนี่ยมันจะออกเป็นอันซีนความรู้รอบตัว สบู่ดำใช้ทำอะไรรู้จักว่าสบู่ดำ เออสาหร่ายใช้ทำอะไร สาหร่ายก็เป็นพลังงานได้ ใช่ป่ะพวกนี้นะไปอ่านเยอะหน่อยนะน้ำมันใช่ป่ะน้ำมันเดี๋ยวนี้น้ำมันเขาก็ชักเล่นน้อยลงแล้วใช่ป่ะชักเล่นน้อยลงแล้วไปอ่านครับจบครับเรื่องที่สี่ของเหลวของไหลเรื่องที่ห้าไฟฟ้ากระแสสลับอ่าเอาใบใหม่ขึ้นมา เอาใบใหม่ขึ้นมา พอพี่จบหกเรื่องแล้วคราวนี้พี่สแกนทำข้อสอบพอให้เห็นแนวนะ นะพอเห็นแนวอ้าวถัดมาครับเอาใบใหม่ เรื่องที่ห้าคือไฟฟ้ากระแสสลับครับ เอ ซี หรือไฟฟ้ากระแสสลับนั่นเอง ออกอะไรบ้างเอาเริ่มเลยครับอันที่หนึ่งคือการคำนวณแบบทั่วไปก็คืออะไรครับคำนวณอะไรคำนวณ อ่า เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ ซี ใช่ไหม เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ ซี คำนวณอะไรครับคำนวณ Z คำนวณหนึ่งส่วน Z อันนี้ปกติ นะอันนี้เรื่องเรื่องแรกนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้เนี่ยอย่างน้อยสูตรต้องแม่นแล้วนะครับอนุกรมใช้ อนุกรมอะไร อนุกรม I เท่า ใช่ป่ะหา V รวมหาอะไร หา Z ขนาน V V เท่าหา I รวมสูตรจะเป็นหนึ่งส่วนอะไรหนึ่งส่วน Z จำได้ใช่ป่ะจำได้นะครับนะอันนี้คืออันที่หนึ่งแต่อันนี้เนี่ยให้โน้ตไว้ว่าถ้าไหวให้ไปดูเรื่อง complex การคำนวณโดยใช้เชิงซ้อน การคำนวณค่า Z หรือค่าพวก impedance นะครับโดยใช้เชิงซ้อน เชิงซ้อนนะตัวเก็บประจุขดลวดเหนี่ยวนำ นะไปดูเชิงซ้อนนะถ้าไม่ไหวไม่ต้องดูโอเคนะครับอันที่หนึ่งอันที่สองคือสมการมาตรฐาน รูปของพวกสมการมาตรฐานทั้งหลาย ก็คือเป็นกราฟพวกรูปไซน์ใช่ป่ะรูปไซน์เนี่ย V อะไรครับ V ขนาดใดๆเท่ากับ V max ใช่ V maximum นะ V maximum sin อะไร sin omega t บวกด้วย initial phase พวกนี้นะครับ นะไปแกะสมการพวกนี้แล้วโอเมก้าเท่ากับอะไรครับ โอเมก้าเท่ากับสอง พาย f ใช่ป่ะแล้ว f พวกนี้ เอาไว้ใช้ในการคำนวณหา เอ็กซ์ แอล กับ เอ็กซ์ ซี พวกนี้นะครับนะเขาจะโยงพวกนี้แหละนะเขาจะโยงพวกนี้ไปไล่ดูดีๆอ่าอันถัดมาอันถัดมาที่ออกนะครับก็คือออกค่าเขาจะเน้นเรื่องนี้เลยให้เราบางครั้งก็ถามค่า average หรือค่าเฉลี่ยบางครั้งก็ถามค่า อาร์ เอ็ม เอส ไม่เหมือนกันนะ ไม่เหมือนกันนะครับถ้าเป็นค่า average เป็นไงค่า average เช่นความต่างศักย์ก็เป็น วี หนึ่ง บวก วี สอง บวก วี สาม ถ้าเป็นสามอันก็ทำไมครับหารสามใช่ป่ะอันนี้คือค่า average แต่ถ้าเป็นค่า อาร์ เอ็ม เอส คืออะไรครับ วี หนึ่งกำลังสองบวกด้วย วี สองกำลังสองบวกด้วย วี สามกำลังสอง แล้วหารสามแล้วถอดอะไร ถอดรูทใช่ป่ะไอตัวนี้คือค่า อาร์ เอ็ม เอส ข้อสอบเขาจะเช็คเรื่องพวกนี้ระวัง นะค่าเฉลี่ยหรือค่า อาร์ เอ็ม เอส ให้ไประวังดีๆอันถัดมา พอผ่านเรื่องนี้แล้วเนี่ยจะเป็นการใช้แล้วครับ เหมือนกันเลยนะข้อสอบระยะหลังๆเนี่ยทั้งไฟฟ้ากระแสตรงและไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ยเขาจะไปเน้นที่การใช้การใช้อันแรกก็คือต้องไปรู้จัก concept ของพวกมิเตอร์ทั้งหลาย มิเตอร์ทั้งหลายที่อยู่ในวงจรไฟฟ้ากระแสสลับนะเช่นถ้าเขาเขียนอย่างเงี้ยคือโวลต์มิเตอร์แบบวัดไฟฟ้ากระแสสลับ ถ้าอย่างนี้ก็คือแอมมิเตอร์แบบวัดไฟฟ้ากระแสสลับ ถ้าอย่างนี้ก็คือโวลต์มิเตอร์วัดกระแสตรงอันนี้แอมมิเตอร์วัดกระแสตรง ถูกไหมต้องระวังนะต้องแยกแยะให้เป็น ต้องแยกแยะให้เป็นนะครับ นะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือวัตต์มิเตอร์นั่นเอง นะวัตต์มิเตอร์ไปดูเรื่องพวกนี้นะครับ นะตัวนี้เป็นเรื่องการใช้แล้วแล้วก็การใช้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นการใช้ที่จะเอามาถามเรื่องระบบระบบไฟ สามเฟส นะเขาจะถามเรื่องระบบไฟสามเฟส ระบบไฟสามเฟสจริงๆแล้วเนี่ยนะถ้าถามนะครับเขาจะถามเรื่องของการใช้เลยว่าอ่ามันมีเส้นเข้ามาเป็นสามเส้นคือเส้นอะไรสาย L ใช่ป่ะสาย L และอีกสายนึงคือสายอะไร สาย N ใช่ป่ะ แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม แล้วก็อะไรครับสาย N เขาก็จะถามว่าความต่างศักย์ระหว่าง L กับ L เป็นไง L กับ N เป็นไงถ้าเกิดจะว่าจะวัดค่ากระแสวัดความต่างศักย์คลิปแอมต้องไปคลิปตรงไหน พวกนี้นะข้อสอบพวกนี้คือการใช้งานพวกระบบไฟสามเฟสแล้วก็ไปบวกเรื่อง safety หรือความปลอดภัยในเรื่องของการใช้ไฟฟ้า เรื่อง safety เราเห็นภาพเนาะแล้วแล้วนอกเหนือจากตรงนี้อันนี้คือข้อสอบ unseen นะครับถ้าจะออกนะครับถ้าเป็นข้อสอบ unseen เหมือนกับข้อสอบกรณีของการหาค่า Z โดยใช้จำนวนเชิงซ้อนเนี่ยไอตัวนี้เขาเรียกว่าการ ปรับปรุง การปรับปรุง power factor ไอตัวนี้ถ้าไม่ไหวไม่เป็นไร ยอมเสียไปสักข้อหนึ่ง ถ้าอ่านหมดจดแล้วค่อยไปศึกษาเรื่องนี้การปรับปรุง power factor นะครับการปรับปรุง power factor แต่โอกาสออกสูงเช่นกัน เห็นนะเรื่องสุดท้ายของไฟฟ้ากระแสสลับคือเรื่องเลโซ resonance ครับ resonance ในวงจรไฟฟ้ากระแสสลับ นะสูตรคืออะไร F เท่ากับหนึ่งส่วนอะไรครับหนึ่งส่วนสองพายคูณด้วยอะไรหนึ่งส่วน root อะไรครับ แอล ซี ใช่ป่ะหนึ่งส่วน root แอล ซี ไอตัวนี้นะครับไปไล่ดูหน่อย ถ้าออกอันนี้นะครับจะออกง่าย จะออกง่ายนะถ้าเป็นเรื่อง resonance จบครับอันที่ห้า อันที่หกอันที่หก สงสัยพี่ต้องเอาเทคโนโลยีเข้าช่วยแล้ว พี่จะบอกหนึ่งถึงหก ส่วนเจ็ดถึงสิบสองเดี๋ยวไปโพสต์ให้ใน Facebook แล้วกัน โอเคป่ะไม่ทันนะไม่ทันนะน้องแต่วันนี้เราเจอกันถือว่าชาติต้องการ นะน้องตรงนี้แปดร้อยคนถือว่าชาติต้องการนะครับให้เรากับให้เรากับพี่มาเจอกัน นะอ้าวหัวข้อนี้ผ่าน นะอย่างน้อยต้องพูดหกหัวข้อก่อนเอาหัวข้อที่หกครับหัวข้อที่หกเป็นเรื่องนิวตันครับ อันนี้คือร้อยละแปดสิบอันสุดท้ายแล้วนะครับเป็นเรื่องนิวตัน สำหรับเรื่องนิวตันที่ออก นะสำหรับเรื่องนิวตันไม่ซับซ้อนนะเรื่องแรกที่ออกก็คือไปออกกฎของนิวตันคือซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ไปผสมกับอะไรครับ ห้าสมการการเคลื่อนที่แนวตรง อันนี้พื้นพื้น นะไปผสมกับห้าสมการการเคลื่อนที่แนวตรง อ่ะอันที่สองก็จะไปออกเกี่ยวกับพวกระบบมวล ระบบมวล มีแรงเสียดทาน ใช่ป่ะเช่นอย่างเงี้ยลากลากไป อย่างเงี้ยแล้วผ่านลอกแล้วก็พื้นนี้มีแรงเสียดทานพวกเนี้ยเหมือนกันเวลาฝึกเนี่ยให้ฝึกพร้อมกับสมดุลไปนะครับเพราะว่ากรณีสมดุลก็คือแรงมันหักล้างกันหมดใช่ป่ะแต่ถ้าเป็นกรณีนิวตันมันเหลือแรงแล้วเกิดความเร่ง แค่นั้นเองนะครับแค่นั้นเองอ่ะอันถัดมาที่ฝากไว้หน่อยก็คือการคำนวณนิวตันในแนวดิ่ง การคำนวณนิวตันในแนวดิ่งเช่นเอาวัตถุหลายอันโยงกันอย่างเงี้ยเรายกขึ้นทุกครั้งที่เราคำนวณต้องอย่าลืมแรงแรงหนึ่งคือ เอ็ม จี ของแต่ละก้อน ถูกป่ะแรงโน้มถ่วงของแต่ละก้อนอันนี้อย่าลืมนะหรืออีกกรณีหนึ่งก็คือชอบไปถามเกี่ยวกับกรณีเรื่องลิฟต์ไปทำข้อสอบพวกนี้ไว้บ้างเพราะระยะหลังๆออกเยอะเหมือนกันเรื่องลิฟต์ อันนี้เป็นกรณีของนิวตันที่คำนวณในแนวดิ่ง คำนวณแนวดิ่งนะครับ โอเคไหม อ้าวจากนั้น ดูชีตเลยครับลุยเลย เหนื่อยไหม วันนี้เรียนทั้งเรียนทั้งวันใช่ไหมตอนเช้ามีใครไปเรียนมาบ้างอ้าวสะบัดหัวนิดนึงนะ นะทำให้แบบจังหวะจังหวะเมื่อกี้เป็นจังหวะเสื่อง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 กดดันกดดัน กดดันกดดันเพราะว่าพี่จะบอกว่าต้องอ่านอะไรบ้างใช่ป่ะในสองสัปดาห์คำถามของพี่คือที่เมื่อกี้พี่ให้พวกเราจดไปเนี่ยออกสองสัปดาห์อ่านทันไหม ทันไหม พอไหวนะใช่ป่ะถ้าเอาแค่นี้นะถ้าเอาแค่นี้หกบทนะแต่ถ้าจะเอาอีกหกบทคิดหนักใช่ป่ะอีกหกบทคิดหนักเพราะนั้นเอาตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะต้องจับลูกเทนนิสคือทำงานน้อยได้ผล ได้ผลมากก่อนอ้าวงั้นมาดูกันอ่ามาดูข้อสอบของเรากันเลยนะครับไล่ทีละข้อเลย นี่อันนี้คือการใช้เขาถามเลยจากรูปหน้าปัดเครื่องวัดนะครับนะตำแหน่งของเข็มของการวัดในข้อใด นะตำแหน่งเข็มการวัดในข้อใดทำให้การอ่านค่าได้ผิดพลาดน้อยที่สุดคำว่าผิดพลาดน้อยที่สุดก็แปลว่าแม่นยำถูกไหมแปลว่าแม่นยำขีดเส้นใต้คำนี้ผิดพลาดน้อยที่สุดเนี่ยแปลว่าแม่นยำข้อหนึ่งนะครับแปลว่าแม่นยำก็แปลว่าทำไมครับ ต้องให้เข็มเนี่ยมันเบนได้มากที่สุดบนสเกลที่ทำไม บนสเกลที่มากที่สุดที่เป็นไปได้ถูกป่ะนะบนสเกลที่มากที่สุดที่เป็นไปได้ก็คือข้อข้อห้าข้อห้าคือคำตอบ ข้อห้าคือคำตอบ เสร็จแล้วไปดูข้อสองเนี่ยเห็นป่ะออกซ้ำอีกแล้วอันนี้คือข้อสอบเลยนะเนี่ย นะโพสต์มาให้ดูจะได้เห็นกันจัดๆอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าการใช้งานของกรณีของ การวัดมัลติมิเตอร์นั่นเองนะหากเข็มเบนในดังรูปแล้วปรับย่านวัดขีดเส้นใต้คำว่าย่านวัดครับคำนี้ครับพิสัยหนึ่งร้อยคำว่าพิสัยเนี่ยความหมายมันเป็นความหมายเดียวกับค่าเต็มสเกล ค่าเต็มสเกล ค่าสูงสุด นะ ค่าเต็มสเกลค่าสูงสุด ไอ้พวกนี้นะเขาเรียกว่าพิสัยนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าพิสัยเนี่ยมันอยู่ที่ หนึ่งพัน ก็แปลว่าเราต้องการปรับให้ค่าเต็มสเกลมันเป็น หนึ่งพัน แต่ต้องการวัดอะไรครับขีดเส้นใต้คำว่าโวลต์ไว้ วัดความต่างศักย์ใช่ป่ะวัดความต่างศักย์ของกรณีโวลต์คืออะไรครับ ของกรณีโวลต์ก็คืออันนี้ไงเห็นป่ะ ดี ซี โวลต์ ดี ซี โวลต์แต่ตรงนี้เต็มสเกลเท่าไหร่ครับดูบนจอ สองร้อยอะไร สองร้อยห้าสิบถ้าต้องการปรับเต็มสเกลจากสองร้อยห้าสิบไปเป็น หนึ่งพัน ก็คือให้คูณเท่าไหร่เข้าไป คูณสี่เข้าไปใช่ป่ะเพราะฉะนั้นค่าที่อ่านได้ตรงนี้คือหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบตรงนี้จะอ่านได้หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ครับ ถ้าต้องการเบี่ยงสเกลให้เป็นสเกล หนึ่งพัน ก็ต้องคูณอะไร คูณสี่คำตอบคือเจ็ดร้อยสามสิบหกครับตอบไปเลย เจ็ดร้อยสามสิบหกโวลต์ ง่าย หมูนะหมู อ่ะข้อสามข้อสามอันนี้เป็นเรื่องอะไรครับ ข้อสาม นี่ถ้าทุกคนเวลาเจอในข้อสอบนะครับในห้องสอบเนี่ยจำไว้เลยนะว่าธรรมชาติหนึ่งของข้อสอบความถนัดทางวิศวกรรมเนี่ยมันจะเป็นข้อสอบที่ยาวๆ ยาวๆยาวๆคือมันพูดอยู่นั่นนะใช่ป่ะพูดแล้วพูดอีกพูดแล้วพูดอีกทุกครั้งเวลาเราเจอข้อสอบพวกนี้ให้หาอะไรก่อน หาอะไรก่อนครับ หาโจทย์ใครตอบหาโจทย์วะ โจทย์อยู่ต่อหน้าแล้วอ่ะหาอะไรก่อน คำถามก็อยู่ต่อหน้าแล้วไงหาอะไรก่อน สิ่งที่โจทย์ ถามอ่าถูกต้องสิ่งที่โจทย์ถามหาสิ่งที่โจทย์ถามในที่นี้ดูข้อนี้เลยนะครับในข้อนี้โจทย์อยากได้อะไรครับ โจทย์อยากได้อะไร ถ้าตอนเริ่มออกแรงออกแรงเนี่ยกล่องหยุดนิ่งจงหาเวลาเป็นวินาทีที่ใช้ในการดึงกล่องโอเคปะ ดูนะถ้าเจอข้ออย่างนี้พี่ บอกแนวคิดนี่เราอยากได้เวลาแต่ว่าการดึงกล่องข้อนี้เนี่ยมันดึงกล่องตามแนวราบไป ดึงกล่องตามแนวราบไปแล้วมันมีแรงมากระทำก็คือดึงด้วยความเร่งถูกไหมดึงด้วยความเร่งแล้วในโจทย์เนี่ยบอกว่าได้ระยะทาง S หนึ่งร้อยยี่สิบหก เมตร หนึ่งร้อยยี่สิบหก เมตรโอเคนะเพราะฉะนั้นเราอยากได้เวลาแต่ดึงเริ่มจากกล่องหยุดนิ่งแปลว่าความเร็วต้นเป็นเท่าไหร่ เป็นศูนย์ทุกครั้งที่เวลาเราทำโจทย์เนี่ยหาสิ่งที่โจทย์อยากจะถามก่อนจากนั้นทำไมครับ ดูข้อมูลในโจทย์โอเคป่ะพอดูข้อมูลในโจทย์อย่างเงี้ยมันเป็นการเคลื่อนที่แนวตรงมี S มี U มี T ใช้อะไรครับ S เท่ากับ U อะไร S เท่ากับ ut ใช่ไหมบวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสอง A อะไรครับ at กำลังสองนี่ไงเราต้องการหา t ตัวนี้ ถ้าเกิดว่าเราต้องการหา t ตัวนี้ก็คือต้องหาตัวนี้ให้ได้ S เป็นเท่าไหร่ S เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบหกแทนค่าเลยเห็นป่ะ U ในที่นี้คืออะไรครับความเร็วต้นเป็นศูนย์คูณอะไรก็ย่อมได้ศูนย์แทนค่าไป นะตัวนี้เราจึงเหลือว่าถ้าเราอยากจะได้ t ก็คือเราต้องหา a ให้ได้ หา a ให้ได้ก็มาจากนิวตันคือซิกมา F เท่ากับ m อะไรครับ ma ถูกป่ะซิกมา F เท่ากับ ma เพราะนั้นถ้าเราอยากจะหา a ตรงนี้ให้ได้ทำไง ก็ต้องแตกตัวนี้ใช่ป่ะอ่ะทุกคนดูบนจอครับหนึ่งร้อยแตกข้อหามุมใช้อะไร cos cos สามสิบเจ็ดคือเท่าไหร่ครับ สี่ส่วนห้าถูกป่ะหนึ่งร้อยคูณสี่ส่วนห้าได้แปด สิบ หนึ่งร้อยคูณสามส่วนห้าได้หก สิบเขียนเร็วๆโอเคไหมแล้วก็มีน้ำหนักสิบกิโลกรัมหรือ เอ็ม จี เป็นหนึ่งอะไร หนึ่งร้อยมากระทำมีแรงปฏิกิริยา N เคลื่อนที่ไปทางขวามีแรงเสียดทานต้านกลับทางซ้าย เขียนอย่างนี้เลยนะรวดเร็วรวดเร็วจากนั้นซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ก็จะต้องเป็นอะไรครับ ตัวนี้ก็คือหนึ่งร้อย cos สามสิบเจ็ดใช่ป่ะก็คือแปดสิบ แปดสิบแล้วทำไมครับหักลบด้วยแรงเสียดทานแรงเสียดทานกรณีเคลื่อนที่ก็ต้องใช้เป็นมิว เค คูณด้วย N ใช่ป่ะนะมีค่าเท่ากับ เอ็ม เอ ครับ เพราะฉะนั้นถ้าแทนค่าตรงนี้เราจะหาค่า A ตรงนี้ได้ครับที่พี่ดอกจัน หาค่า A ตรงนี้ได้ก็ดูสัมประสิทธิ์ความเสียดทานใช่ป่ะนะสัมประสิทธิ์ความเสียดทานในกรณีข้อนี้ก็คือสถิตและจลน์คือ ศูนย์จุดสองห้า ตัวนี้แทนค่าได้ เนี่ยเวลาเราคำนวณเนี่ยวิเคราะห์งี้เลยเห็นป่ะ N หาค่าได้ไหมครับทุกคนดูบนจอครับ N เท่ากับเท่าไหร่ ลงร้อยขึ้นหกสิบเหลือเท่าไหร่ เหลือสี่สิบอ่ะก็แทนไปสิ M เป็นเท่าไหร่ครับ M เป็นเท่าไหร่ครับมวลข้อนี้ มวลข้อนี้ขนาด หนึ่งร้อยใช่อ่ะโทษทีมวลข้อนี้ขนาดสิบกิโลกรัมแทนไป ตกลงได้ A ยัง ได้แล้วจบ